ฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอนั้นคิดยังไงในเมืองที่กว้างใหญ่ใจเธออยู่ที่ใครช่วยพูดออกมา
จะให้มาสาย entertainer แบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เสียงนุ่มๆแบบนี้ฟังเพลินจริงๆ มาไกลเหลือเกินในวงการค่ะ ไม่มีอะไรที่ต่อธนภพทำแล้วไม่ปังนะคะ โดยเฉพาะการแสดงที่ยืนหนึ่งเรื่องบทดราม่า อย่างละครเรื่องล่าสุดใต้หล้า งานนี้ไม่ใช่แค่บทลูกจีนสู้ชีวิตนะคะ แต่ท้าทายมากด้วยการพูดภาษาจีนด้วย ซึ่งน้องต่อเขาจริงจังถึงขั้นไปเรียนเพิ่มเอง แต่เรื่องนี้ยังเป็นอีกงานหินที่ทุ่มเทจริงจัง ถึงขั้นไหนรู้ไหมคุณผู้ชม ถึงขั้นมีอาการแพนิคพบแพทย์กันแล้วนะคะ รอบนี้
มันเริ่มจากการที่ว่า เดินเฉยๆอะฮะ อยู่ๆอะหัวใจก็เต้นแบบ คือผมไม่รู้อะคือคนที่เคยเป็นเท่านั้นอะถึงจะเข้าใจมั้งคือมันเต้นเหมือนกับจะเด้งออกมาแล้วอะมีช็อตที่รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว คือตอนที่มันมีภาพตัดแหละครับ ใช่ ใช่ ชีวิตปกติตามตามอย่างเงี้ยฮะ ใช่
ก็คือล้มไปเลยอย่างเงี้ยเหรอตอนหรือว่าไง
ไม่เชิงล้มแต่รู้ตัวอีกทีคืออยู่ที่พื้น ตั้งแต่รู้ว่ารู้รู้ตัว มันถ่างไปเรื่อยๆเลยพี่แบบมันยิ่งนานขึ้นนานขึ้นที่แบบมันมันไม่เกิดขึ้น จริงๆแล้วเป็นเป็นกำแพงตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนที่ไปแฟนมีตที่จีนนะครับ คือผมอะอยากพูดกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือจนถึงวันเนี้ยก็ไม่มั่นใจว่าเราไหวนะ แต่แค่เหมือนกับอย่างน้อยผมว่าเราได้เข้าไปใกล้กับภาษานี้มากขึ้นจริง ๆ แล้วก็เชื่อว่าจริงๆแฟนๆเขาน่าจะเห็นสิ่งที่เราแบบ พยายามทำให้เขาเห็นอะว่าเราไม่ได้อยู่นิ่งๆ แล้วรอให้เขาเข้าหาอย่างเดียว เราก็แบบอยากจะเข้าหาเขาเหมือนกัน
แม้ก่อนหน้านี้สังกัดที่แจ้งเกิดอย่างนาดาวจะเพิ่งประกาศปิดตัวไปนะคะ แต่ประสบการณ์ที่ยืนระยะยาวในวงการมาเกือบ สิบ ปี ตอนนี้ต่อก็ลุยรับงานในนามบริษัทฟอร์มทีมของตัวเองไปเลยค่ะ เป็นอีกก้าวที่ต่อมองว่ายังต้องเรียนรู้อีกเยอะแต่ก็พร้อมลุยนะคะ
คือผมบอกแล้วว่าจริงๆ การที่นาดาวมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย มันไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันแค่สอนให้เราแบบโตขึ้น แล้วก็ลองลองยืนด้วยขาตัวเอง จริง ๆ อ่ะ แบบคือเมื่อก่อนเราเราเรารู้สึกว่าเรายืนด้วยขาตัวเองแต่มันอาจจะแบบ ยืนแบบที่เรารู้ว่าเรามีข้างหลังที่แบบเป็นพี่ๆเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือต้องโตแล้วนะแบบต้องต้องหัด manage เองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อน้องต่อบอกนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ move on จากละครเรื่องล่าสุดค่ะ ใช้เวลาโฟกัสติดตาม feedback แบบใกล้ชิดไปก่อน ทำให้ยังต้องชะลอโปรเจกต์ใหม่ ซึ่งก็ plan เอาไว้ในใจอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ